ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับตอนนี้ก็เป็นตอนที่9ในเรื่องความเป็นมาของการหนีนรกเพื่อการปฏิบัติเพื่อการหนีนรกในบรรดาท่านพุทธบริษัทความจริงเป็นการปฏิบัติไม่ยากเลยเพียงแค่มีกำลังใจคุมใจไว้ไม่ไหลไปสู่อารมณ์ของความผิด คือที่มีรมคิดว่าร่างกายนี้จะไม่ตายส่วนใหญ่ของบุคคลเราไม่ได้คิดว่าร่างกายไม่ตายถ้าต,ตามปกติจริงๆไม่คิดเลยซะโดยซ้าไปท่านี้เพราะอะไรเพราะว่าการเกิดมาแล้วความจริงมันต้องตายแต่ว่าคนคิดถึงความตายจริงๆหายากมีหน้าที่อย่างเดียวจะประกอบอาชีพ จย่าสองอาชีพให้ดีเป็นยังไงรวยขนาดไหนหรือว่าทำยังไงเราจึงจะสวยทํางไงจะเป็นคนดีที่จะคิดว่าการตายคราวนี้เราไม่ยอมไปอบายาูมภูมินี่หายากแต่ก็เป็นเรื่องธรรมดาของคนที่เกิดมาในโลกเมื่อกายเกิดวันนี้เราจะรับผลกฎขุองกรรมสองรายการบังคับคือกุศลกรรมอย่างหนึ่งและกุศลกรรมอย่างหนึ่ง ขณนะใดที่อกุศลและรรมบังคับขณะนั้นเราจะไม่คิดเึ่งตามความเป็นจริงไม่ยอมรับนับถือกฎของธรรมดาขณะใดที่กุศลท้ายก่อนให้ผลดนใจเวลานั้นจะมีความเห็นถูกอยู่เสมอตอนนี้จึงว่ามาเตือนกันไว้ว่าเราตายแล้วการตายมีสภาพไม่สน ทางที่จะไปก็คือหนึ่งอบายภูมิแดงเขาความทุกข์สองสุคติมีสวรรค์พมโลกและนิพพานแล้วก็สามยับยั้งไว้ที่มนุษยสโลกแต่ถึงกระไรก็ดีบรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าเราไม่สร้างความดีไว้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นมนุษย์ที่เต็มด้วยความยากไรอย่างยิ่งข้อนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิง จะทราบตอนที่พูดถึงศีลและธรรมวันนี้แล้วก็มาเตรอนกันไว้ก่อนขอบรรัดาเจ้นพุทธบริษัทพระเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระจินวนวรจงพากันคิดถึงตามความเป็นจริงว่าเราเกิดมาแล้วเราต้องตายการตายถ้าจิตใจของเราไม่ผ่องใสประกอบไปด้วยอารมณ์ที่เป็นอกุศลเราก็ไปอาบายภูมิมีนรกเป็นต้น ถ้าจิตใจของเราไปกอบไปดก,กุศนก็ไปสู่สุขติมีสวรรค์เป็นต้นฉะนั้นขอบรรดาแทแานพระธศาสนิกชนถ้ามีความรู้สึกนึกคิดว่าเราจะต้องตายก็ตัดสินใจไปก่อนว่าการตายคราวนี้ไม่ยอมไปอาบายภูมิจะขอยยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่งต่อไป และจะนำสินห้าบริการเป็นกำแพงกั้นอบายภูมิไว้โดยจะรักษาสินให้บริสุทธิ์ผล่องตลอดการตลอดสมัยอันนี้เราเตือนกันไว้ในบรรดาท่านพุทธบริษัทแต่ว่าคนเตือนดิจะนึกถึงเรื่องนี้วันในกี่ครั้งก็ไม่ทราบตอนนี้ก็มาพูดกันไปในงพุทธานุสติกรรมฐาน แต่ความจริงพุทธานุสติกรรมฐานนี่บรรดาท่านพุทธบริษัทเราจะพูดกันไปยังไงก็ไม่จบทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าความดีขององค์สมเด็จพระสัสสมมาสัเมเบิดเจ้านี่มีมากมายนะักก็เป็นว่าการเจริญสม,มาธิในพุทธานุสติกรรมฐานเพื่อเป็นการทรงไว้ซส่งสติสมัมปชัญญะ เรือสติได้กการนึกไว้สัมปััญญะการรู้ตัวนึกไปว่าเวลานี้เรามีอารมณ์ดีหรืออารมณ์ชั่วรู้ตัวว่าเรามีความคิดดีหรือคิดชั่วหลงผิดหรือหลงถูกถ้าขณะใดเราลืมความดีของพระพุทธเจ้าลืมนึกถึงนึึกถงพระพุทธเจ้าไว้เป็นอารมณ์โดยการยอมรับนักถือพระพุทธเจ้าถ้าลืมไป นี่แสดงว่าเราพลาดท่าและบรรดา่านพุทธบริษัททั้งหลายตายแล้วอาจจะไปอาบายะคมก็ได้แต่ว่าขนาดใดที่เรานึกไว้ถึงพระพุทธเจ้าภาวนาถึงท่านก็ดีนึกถึงความดีเขาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ดีนึกยอมรับนับถือเขารพพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งก็ดีอย่างนี้เป็นพุทธานุสติ ถือว่ามีอารมณ์แจ่มใสถ้าตายเมื่อไรมีความสุขเมื่อนั้นนั้นน,น,นอกจากนั้นในการภาวนาบรรดาทรรพุทธบริษัททั้งหลายภาวนาก็ดีพิจรารณาก็ดีในหรือว่าในการนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์มีอานาปานุสติกมามฐานคือนลมหายใจเข้าออกควบคูค่กันไป <c oughs> แต่อย่าลืมว่าคำภาวนาจริงๆ เรียกว่าการพิจารณาจริงๆบรรดาท่านทูบริษัทชายและหญิงจะเอาคิดว่าต้องทำกันตลอดวันตลอดการตลอดสมัยนั้นไม่ได้เป็นเพียงว่าถ้ามีกิจการใดๆเราก็ทำสิ่งนั้นสิ่งใดที่จำจะต้องคิดเพื่อประกอบกิจในทางที่ชอบเราก็คิดสิ่งใดที่เป็นการป้องกันตัว้ปลอดภัยแล้วก็คิด ต่เมื่อจิตหยุดคิดอย่างธุรกิจอื่นก็มานึกถึงพระพุทธเจ้าแทนที่อย่างนี้ถือว่ามีอารมณ์ดีถึงที่สุดแล้วด้วยการภาวนาล้วกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกเป็นภาวนาว่าพุทธโธหรือสัมมาระหังหรืออะไรก็ได้ตามใจเพราะว่าการภาวนานึกถึงความดีของพระพุทธเจ้านี่ไม่มีขอบเขตจำกัด จะถือว่าภาวนาอย่างนั้นถูกภาวนาอย่างนี้ถูกอันนี้ใช่ไม่ได้ก็ต้องถือว่าถูกด้วยกันทั้งนั้นในบริการหนึ่งก่อนภาวนาแล้วถ้าเรานึกถึงพระพุทธเจ้าถือว่าเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน <c oughs> ถ้าจะถามว่าการภาวนาเนี่ยดียังไงหรือว่าการพิจารณาในการนึกถึงพระพุทธเจ้าดีแบบไหน ถ้าเราตั้งใจใช้คภาวนาเป็นปกติอารมณ์ตั้งใจคิดว่าภาวนานี่ถูกหรือผิดถ้าเรารู้ว่าถูกหรือรู้ว่าผิดถ้าผิดก็กลับใจเสียใหม่ภาวนาให้ถูกเมื่อการกำหนดรู้ลมหายใจเขาออกอย่างนี้เป็นการระงับนิวรนคำว่านิวรนความจริงไม่อยากจะพูดถึงเพราะว่าถ้าพูดถึงนิวรนแลว้วบรรดาท่านพุทธบริษัทจะท้อถอย ในเมื่อการปฏิบัติเข้ามาถึงก็ต้องพูดกันคําว่านิวรณีในพระไตรปิฎกท่านแปลว่าคุณชาติกั้นความดีขอวระทานอภัยนี่ตามแบบนักทาโทตามหลังสูตรของนักทมโท่า่บอกว่าคุณชาติกั้นความดีแต่ในพระไตรปิฎกเ่างกล่าวว่าเป็นกิเลสอยากที่ทาปัญญาให้ถอยหลัง ในกวก็หมายความว่านิวรณ์ห้าบระการอย่างใดอย่างหนึ่งถ้าฝังอยู่ในใจของเราในขณะที่เราภาวนาก็ดีในขณะที่พิจารณารือนึกถึงพระพุทธเจ้าก็ดีถ้านิวรณ์ย่างใอย่างหนึ่งเข้ามาแทรกตึกกเข้าใ,ในใจของเราอย่างนี้ท่านถือว่าปัญญาถอยหลังเสียแล้วกิเลสหยาบที่มีความร้ายแรงมากเข้ามาสิงใจ อารม์ความใจเขาเราชั่วไปเกลือกล้วกับกิเลสหยาบกิเลสนี่จะทําให้เราลงอบายภูมิกิเลสหรือว่านิวนรณ์ห้าประการก็คือหนึ่งอารมณ์ความรักในระหว่างเพศที่เรียกกันว่าฉากามฉันทะโดยการที่สองความโกรธความเจ็บบาดท,ที่มีการจองล้างจองพรานสิ่งกันแลกันโดยการที่สามคือความง่วง รายการที่สี่อารมณ์ฟุ่งส่างเกินไปควบคุมกําลังจิตกําลังใจไม่อยู่ภาวานาไม่ถูกหรือลืมภาวานาไปเลยข้อที่ห้าเดกการสงสัยในผลของการปฏิบัติทั้งห้าราการนี้บรรดาแทนพุทธบริษัทถ้าอย่างใดอย่างหนึ่งสิงใจของเราในขณะที่ภาวานาก็ดี ในเวลาที่พิจรารณาก็ดีก็ถือว่าเราพลาดจากความดีไปซะแล้วถ้าจะถามว่าพลาดหมดไหมก็ต้องตอบว่าพลาดไม่หมดเพราะขณะที่เราไม่พลาดมีอยู่เพราะการเริ่มต้นเราจิตเข้าไปรับรู้ลงไม่ใจเขาออกแล้วเราภาวนาควบคู่กันไปได้คิดถึงพระพุทธเจ้าในอารมณ์ของเราควบคู่กันไป อย่างนี้ถือว่าตอนนั้นเราได้กำไรใจเขาเราเต็มไปด้วยมาหาโุสนสามารถจะนำตนไปส,สู่สุคติได้แบบสบายๆแต่ว่าในขณะที่ภาวนาไปก็ดีรับรู้ลหใยใจเขาออกก็ดีพิจรารณาก็ดีนานๆไปสักนาทีสอนาทีสามนาทีนี่ฝึกใหม่ๆนะ จิตอาจจะพ่ายคิดเรื่องอย่างอื่นเข้ามาแทรกแซงบ้างก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาอย่าตำหนิตนว่าเร็วเกินไปเพราะว่ากำลังใจเขาเลนนี้ของเหล่าน,นี้คบกับการฟุ้งซ่านมานานนับอสงไขยกับอยู่อยู่จะบังคับให้อยู่ในขอบเขตจริงๆนั่นะมันเป็นไปไม่ได้แต่ว่าต้องอาศัยสติคือความระลึกนึกไว้สัมปชัญญาการรู้ตัว เรืออารมณ์เผลอนี่เราเราห้ามไม่ได้แน่นอนต้องเผลอแน่ถ้ารู้ตัวขึ้นมาว่าอะไรเมื่อไรว่าภาวนาผิดไปแล้วหรือคิดผิดไปแล้วอย่างนี้แล้วก็เริ่มต้นใหม่เอาจิตเข้าไปจับลมให้ใจเขาออกแล้วภาวนากันใหม่อย่างนี้ใช้ได้ก็เร,เรียกว่ามีการผ่อนสั้นผ่อนยาวความจริงไม่ได้จังตั้งใจจะผ่อน แต่ว่าอารมณ์จิตที่มันฟุ้งซ่านผ่อนเองอย่างนี้ถือว่าชนะถ้าหากว่าจิตใจข้บรรดาแต่นพุทธบริษัทในขณะที่ภาวนาอยู่หรือพิจารณาอยู่เกิดชนะนิวร์ขึ้นมาจะมีอะไรเป็นผลก็ตอบว่ากําลังจิตข้บรรดาแต่นพุทธศาสตร์นิกชนจะมีความสุขจยงหาที่เปรียบไม่ได้ ให้ถามว่าการชนะดีวอนต้องชนะทั้งวันใช่ไหมก็ต้องตอบว่าไม่ใช่ชนะเฉพาะที่เราภาวนาและพิจารณาเท่านั้นคือเป็นการยับยั้งไมนิวอนเข้ามาโกนใจถ้าเราจะทําลายกันจริงๆชาะนิวอนนี้การทรงฌานโลกีก็ดีหรือว่าเป็นมรรสดาบันและสกิทาคามีก็ดี เราไม่สามารถจะห้ามหันนิวรณ์ให้ได้ขาดได้ได้เพียงยับยั้งนิวรณ์ชั่วคราวเท่านั้นนิวรณ์สองข้อแรกคือการมฉันทะความพอใจในเพศตรงกันข้ามหรือว่าการพยาบาทการจองคิดจองล้างจองผลานความโกรธความขับแคลน ทั้งสองข้อนี้จะชนะได้จริงๆตอนเมื่อเราเป็นพระอนาคามีสำหรับอีกสามข้อจะชนะได้จริงๆในเมื่อเป็นพระอ,อตรตตผลถ้ากำลังใจเราไม่ถึงขนาดนั้นล้วก็ยับยั้งโชคราวอย่างนี้ใช้ได้อย่าถ้าจะถามว่าการรบภิญญ์ยับยั้งโชคราวจะมีผลเป็นการใด ก็ต้องขอตอบว่าจะทํากําลังใจของบรรดาในพุทธบริษัทให้มีความสุขขึ้นมากอารมณ์ชั่วต่างๆเช่นอารมณ์ชั่วในการที่จะทําลายสินห้ายก็ดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งเอากันอย่างง่ายๆเช่งความโกรธความโกรธเราเคยฉุนเฉียวถ้าชนะนิวรันครั้งละสองสามนาทีในการเจริญภาวนาสมมติว่าเจริญภาวนาจริงๆ ครึ่งชั่วโมงใช้เวลาครึ่งชั่วโมงแต่การใช้เวลาครึ่งชั่วโมงนั้นไม่ใช่ชนะทั้งครึ่งชั่วโมงมันชนะจริงๆแค่สองสามนาทีเพียงเท่านี้ทำไปจริงๆสักประมาณหนึ่งเดือนคือวันหนึ่งทำครั้งหนึ่งจะเป็นเวลาเช้ามืดหรือเวลาหกข้มก่อนหลับก็ได้นั่งก็ได้นอนก็ได้ยืนก็ได้เดินก็ได้ ชนะจริงๆคือรู้ลมหายใจเขาออกโดยเฉพาะรู้คำภาวนาโดยเฉพาะหรือรู้การพิจารณาการนึกถึงโดยเฉพาะโดยนิวรณ์ทั้งห้ายการไม่เข้ารบกวนใจหลังจากนั้นจิตเขาฟุ้งซ่านเกินไปก็ตามใจมันเราก็เลิกถ้าฟุ้งซ่านมากเกินไปจริงๆเราเลิกบังคับไปอยู่เท่านี้ต่บ,บรรดาเทานุทธบริษัทผู้เป็นสาวกข้อองสมเด็จพระบรมครู สักประมาณหนึ่งเดือนคือชน,นะวัรเล็กวารน้อยามาัสะสมอยู่ในใจหนึ่งเดือนผ่านไปกำลังโกรธที่มีความฉุนเฉียวที่เคยมีมาแล้วมันจะลดตัวลงโกรธไหมืกันแต่ความโกรธจะเบาลงสมัยก่อนยังไม่พรภา,าวนาและพิจรารณาแล้วโกรธแล้วขังความโกรธไว้นานจองล้างจองผายกันนานหลายวัน ถ้าภาวนาทาแบบนี้สัปรายการหนึ่งเดือนไม่ขาดโกรธมีแต่เบากว่าเดิมแล้วก็หายเร็วกว่าเดิมนี่แสดงว่าจิตใจของเราเริ่มเริ่มเยือกเย็นขึ้นในเมื่อจิตใจเริ่มเยือกเย็นขึ้นกาความมีเหตุมีผลก็มากขึ้นถ้าตัดกามาฉันทะาคือยับยั้งได้ไม่รุ่มร่ามภายนอกบาน พอใจจะพาะอารมณ์การมาฉันทะในบ้านคือความรักระหว่างคู่ตัวผัวเมียแค่นี้เราจะมีความสุขมากแล้วรายการที่สองไม่เป็นคนมโมโหโทโสรายมีจิตใจเยื่อเกินเราก็จะมีเพื่อนที่รักมากขึ้นเราก็จะมีความสุขรายการที่สามเราเวลาทําความดีไม่ง่วงสติสัมปชัญญะก็สมบูรณ์ขึ้นรายการที่สี่ถ้าจิตใจไม่ฟุ้งซ่านเกินไป การคิดจะทําอะไรจะประกอบกิจการงาน,นงต่างๆอารมณ์ก็อย่าโ่งตัวสมองก็ปลอดโปรง่งโดยการนี้ห้าถ้าไม่สงสไม่สงสัยในผลของการปฏิบัติอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทจะพบกับความดีพิเศษในกรณีที่จะพูดต่อไปรวมความเมื่อกำลังใจของเราลดเหตุห้าบริการลงไปได้ถึงแม้ว่าตัดไม่ได้แต่กำลังเขาเหตุห้าบริการคณิวรนห้าบริการนี้ มีกำลังอ่อนไปเราก็จะมีความสุขคนมากถ้าเรามามองกันทั้งศีลการละเมิดศีลจะละเมิดยากมากขึ้นจะทรงศีลได้ดีขึ้นเพราะสติสมัมปชัญญะได้ความเยือกเย็นของจิตในอารมณ์ที่จะคิดถึงพระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมก็ดีพระอริยสงฆ์ก็ดีด้วยความไม่ประมาทที่คิดถึงความตายจะมีมาในวันนี้ก็ดี จะมีรมทีขึ้นความสุขจะเกิดมากขึ้นนอกจากความสุขจะเกิดขึ้นกับเราแล้วก็ความสุขก็เกิดขึ้นกับคนอื่นด้วยช่วยให้โลกมีความสุขมากขึ้นความดมสมบูรณ์ในทรัพย์สินก็จะมีมากขึ้นเพราะการไม่เจ้าโชว้ด้วยการที่ไม่โหดร้ายหาเรื่องก่อการวิวาดนอกจากนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทการนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ สามารถก่อให้เกิดทิพยิจกักรยานได้ความจริงหลักส่วนของวิชาสามก็อยู่ที่พุทธานุสตินี่แหละ้าจาบอกว่าตองกระสิงก่อนนั่นก่อนนี้การดูพระพุทธเจ้าการนึกถึงพระพุทธเจ้าก็เป็นกสิณและการดูพระพุทธรูปการนึกถึงพระพุทธรูปก็เป็นกสิณขณะใดที่เราคิดว่าท่านเป็นพระพุทธรูปนี่เป็นพ,พุทธานุสติ ถ้าพระพุทธรูปสีเหลืองก็เป็นปิตาะก,ะกะสินด้วยพระพุทธรูปสีขาวก็เป็นโอทาทะกะสินด้วยถากว่าพระพุทธรูปสีเขียวก็เป็นนีแะกะสินด้วยอย่างนี้เป็นตน้นกลังความบลลัก็ปฏิบัติท่านนาปานุสติด้วยพุทธานุสติด้วยกสินด้วยเป็นในตัวเสร็จก็เวลาเลสิบนาทีมีตัวอย่างที่จะคุยและบรรดา่านพุทธบริษัท รับทราบสักเรื่องหนึ่งเป็นตัวอย่างเมื่อปีพศ2512ปีนั้นมีคุณยายท่านหนึ่งคุณโยมผู้เฒ่าท่านอายุท่านก็มากแล้วเฮียถึงเจ็ดสิบปีท่านอยู่บ้านท่านจะเดิญพุทธานุสติอยู่เสมอเพราะว่าใครๆก็สอนว่าจงภาวนาว่าพุทโธ ถ้ากานึกถึงพระบารมพระพุทธเจ้าดยก,การภาวนาพ,พุทโบ้างมองดูพระพุทธรูปเพื่อเป็นนมิตเครื่องหมายจาับอารมให้ทรงตัวบ้างทำอย่างนี้เป็นปกติมาในปีนั้นท่านไปเจออาจารย์ท่านหนึ่งท่านมีรูกสิษย์ลกหามากท่านสอนกันมาฐานมีคณะของท่านมากมายมีชื่อเสียงมากก็ไปขออาศัยศึกษาอยู่ในสำนักนั้นสามเดือน ความจริงท่านตั้งใจจะอยู่ตลอดชีวิตคิดว่าชีวิตเบื่อปลายแล้วก็ทำอะไรไม่ไหวแล้วที่พึ่งของเราจริงๆก็คืออารมณ์ที่เป็นมหากุศลเมื่อเข้าไปอยู่ในสนักแล้วก็ปรากฏว่าท่านอาจารย์ให้ใช้กรรมาฐานอีกแบบหนึ่งความจริงกรรมาฐานนี้จะเป็นแบบไหนภาวนาแบบไหนก็ตามจิตมุ่งหมายจริงๆก็คือหนึ่งต้องการให้มีสินบริสุทธ สองมีอรมใจเป็สมาธิสาม,มีปัญญาแก่กล้าส,สาม,มารถรู้เท่าทาังกิเลสและตัดกิเลสให้เป็นสมุเทเธตบาหารได้ความจริงความต้องการของพระเจ้ามีเท่านี้นี่ขบรรดาญาโยมพุทธบริษัทการปฏิบัติกรรมฐานจงอย่าถือว่าที่ไหนผิดแล้วจงอย่าถือว่าที่ไหนถูกแต่แห่งเดียวถ้ารรทําจิตให้ทรงศีลบริสุทธิ์ได้ ทรงสมาธิได้มีปัญญาสาม,มารถล้างกิเลสได้ที่นั่นถูกทั้งหมดสำหรับวิธีปฏิบัติจริงๆมีตั้งหลายพันแบบไม่ใช่แบบเดียวในเมื่อคุณโยมเจริญพุทธานุสติอยู่เป็นปกติไปเจออาจารย์สอนผิดไปจากที่เคยปฏิบัติมาใจก็อดที่จะคิดถึงอารมณ์เก่าไม่ได้ อาจารย์ก็บอกว่าไม่ได้ของเก่าใช้ไม่ได้ต้องใช้ของใหม่ที่สอนไม่งั้นจะไม่มีผลคุณโยงก็ไปคิดอยากจะนึกถึงของเดิมแต่ยิ่งไม่ทึกไม่ไม่นึกถึงเพียงใดภาวนาและพิจารณาตามที่อาจารย์สอนคําว่าพุทโธไม่มีในใจแต่ภาพพระพุทธรูปปรากฏแทนที่จะนึกแต่พุทโธอย่างเดียวไม่นึกละนึกตามที่อาจารย์สอน ภาพพระพุทธรูปลอยเด่งคือข้างหน้าตอนชาวอาจารย์สอบอารมณ์ก็ไปบอกกับอาจารย์ว่าม่อคืนเน้นภาพพระพุทธรูปอาจารย์ก็บอกว่าโยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วภาพประเภทนี้เป็นกิเลสต้องทิ้งไปจงอย่าถือเอาโยก็พยายามไม่ถือเอาทําใจเป็นสมาธิให้เข้มข้นตามที่อาจารย์สอน เมื่อความเข้มข้นของจิตมีมากขึ้นเพียงใดภาพพระพุทธรูปก็แจ่มใสมากเพียงนั้นในที่สุดภาพของพระพุทธรูปก็มีกระขาวเป็นประกายเป็นแก้วเป็นแก้วประกายพึกแพรวพาวเป็นยับเด่นจับหูจับตาครั้งนี้เอาหนะักหลับตาก็เห็นลืมตาก็เห็นจะนอนซ้ายนอนขวาหันหน้าหันหลังเห็นหมดเห็นตลอดวัน เป็นอนววาจิตของคุณยายทรงชานขั้นสูงในพุทธ,ธานุสติกรมทานอย่างนี้เป็นชานท่านพุทธบริษัทไปรายงานอาจารย์ที่รายอาจารย์ก็บอกว่าไม่ไหวแล้วโยไม่ไหวนโยมกิเลสเล่นหนักแล้วคุณโยก็เกิดความไม่สบายใจต่อไปก็ไปรายงานอาจารย์ละเอาในเมื่อพระพุทธรูปจะมาก็เอาพระพุทธรูปเถอะ ในเมื่อถ้าอาจารย์ถามว่าเมื่อคืนภาวนาว่าอย่างไงแต่คำภาวนาใช้ตามแบบฉบับของอาจารย์ได้กำลังใจก็ยินดีในผู้ภาพพระพุทธรุกเพราะชื่นใจมากยิ่งนานวันจิตเยี่งสดใสพระพุทธรูกก็แจ่มใสมากขึ้นแล้วก็ใหญ่โตขึ้นยิ้มแย้มแจ่มจใสคล้ายๆกับมีชีวิตชีวามองเห็นหน้าทีไรก็เห็นว่าพุทธโูกยิ้มทุกที ในที่สุดบรรดาท่านพุทธบริษัทอออพรรษาแล้วคุณยายก็อยู่ไม่ได้เพราะขวางกับสำนักนั้นความจริงกิจกรรมไม่ได้ขวางได้กำลังใจเห็นภาพพระพุทธรูปท่านบอกว่าพระพุทธร,รูปเป็นกิเลสคุณยายก็ตกกลับบ้านเมื่อกลับบ้านแล้วพระที่บ้านของท่านก็มาธนาม,มหาตมามหาเรืออตมาเองก็ไม่ทราบ ว่าคุณยายเห็นภาพพระพุทธรูปเป็นการเครื่องทางสำนักถือว่าเป็นกิเลสท,ท่านถามว่ากายเห็นภาพอพระพุทธรูปอย่างนี้เป็นยังไงก็อบ,อบอกก็จะบอกตามความเป็นจริงว่าคุณโยมนี่เป็นฌานในพุทธานุตินุสติกรรมฐา,านแล้วและคุณโยมไม่ใช่เข้าถึงฌานเฉยๆเป็นผู้สรงฌานช,าชิ้นด้วยและฌานนี้ก็เป็นฌานที่สูงมาก สามารถนึกขึ้นมาเพราะให้พระพุทธรูปใหญ่ขนาดไหนก็ตามใหญ่หรือเล็กสูงหรือต่ำยังไงก็ตามเป็นไปตามนั้นหมดก็เลยบอกว่าถ้าคุณโยมกล้าทำถ้าใครก็พูดถึงใครลองนึกในใจว่าขอภาพพระพุทธรูปจงหายไปขอภาพของบุคคลนั้นจะบุคคลนั้นยมปรากฏแทน คุณโยมก็ทําอย่างนั้นในที่สุดใครพูดเึืงใครที่ไหนโยมก็ถามว่าคนนั้นรูปร่างอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมเขาก็ตอบว่าใช่เป็นการถูก,กรวมความว่าคุณโยมต้องการเห็นที่วันใดเห็นในรกสวรรค์โยมก็เห็นหมดต้องการเห็นคนที่จากไปอยู่ไกลไกลเวลานี้อยู่ที่ไหนทําอะไรบ้างคุณโยมเห็นถูกในเมื่อเข้ามาหาคุณโยมถามก็ตอบตรงตามความที่รู้สึกที่เห็นไว้ นี่และบรรดาเต็พุทธบริษัททั้งหลายการเจริญพุทธานุสติกรมฐา,านในที่สุดคุณโยมนั้นก็เห็นชัดว่านรกเป็นอย่างไงเปรตอสุรกายแดนสติชันเป็นอย่างไงสำนักพยาโยมเป็นอย่างไงสวรคฐพมโลกเป็นอย่างไงทั้งหมดเวลาคนตายปุ๊บลงไปโยมก็ติดตามคิดว่าคนนี้ไปไหนภาพนันปรากฏชัดทันทีแต่คนนั้นไปสู่แดนอบายภูมิ ก็อยาถามเขาว่าเพราะบาปอะไรเดินไปสวรรค์เพราะบุญอะไรแล้วก็ถามคนที่อยู่ที่เขารู้เรื่องราวเขาก็ตอบตรงตามความเป็นจริงนี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษทัทชายและหญิงการเจริญพุทธานุสติกรมฐานถ้าทําใไม่ถกูกสักอย่างเดียวไม่ใช่แต่เป็นสุขาวิปัสสโกเป็นวิชาสสงก็ได้เป็นปัญญาก็ได้มองดูเวลาบรรดาท่านพุทธบริษทัทหลายสามสิบนาทีพอดี สำหรับตอนที่เก้านี้ก็ต้องขอลาก่อนเพราะว่าหมดเวลาเสร็จแล้วขอบรรดาสาวกคุณองค์สมเด็จพระจินวนวรทุกท่านจนมีแต่ความสุขสวัสด์พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลและจงเจริญไปด้วยจาาตุรพิทธพรชัยทั้งสี่ประการมีอายุวันนะาสุขขปละ,ะและปฏิผานหากทุกท่านเพิ่มประสงค์สิ่งใดค่อยได้สิ่งนั้นสงความปรารถนาจ,จทุกประการสวัสดี